สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่องพยอมค่ะ วันนี้ก็ มาทำกับข้าวมื้อดึก ไม่ดึกเนาะ ประมาณสองทุ่มเนาะพอดีเลย ไปธุระเพิ่งกลับมานะคะ ก็เลยมานั่งทำกับข้าวกิน สดๆร้อนๆเดี๋ยวนี้เลยนะคะ น้ำพริกก็ตำเสร็จ เมื่อ สักตอนสายๆนะคะ ก็พอดีเลย ออกไปธุระเพิ่งกลับมานะคะ ก็เลยเดี๋ยวผัดน้ำพริกแกงนะคะ สงสัย มืดแล้วคงไม่ไปเก็บแล้วใบกะเพรา อันนี้ก็เป็นน้ำพริกแกงเผ็ดที่บ้านพยอมทำนะคะ ทำเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ผัด ผัดพริกแกงกึ๋นไก่ กับ เนื้อติดตะโพกนิดหน่อยนะคะ ก็พอได้อิ่มท้องในวันนี้ในยามค่ำคืนนี้นะคะ ก็อย่างนี้เลยเนาะ ไม่ชอบกินอาหารนอกบ้านก็ต้องมาทำกินเองเนาะมืดๆค่ำๆก็ต้องทำกินเอง ก็จะใส่น้ำ นิดหน่อยนะคะก็คือเพื่อให้เนื้อไก่ กึ๋นไก่ได้สุกดีๆนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่เดี๋ยวเราก็เติมซอสปรุงรสนะคะ นิดหน่อย เพราะว่าไม่กินเค็มมากตอนนี้น้ำปลาก็เค็มจังเลย ใส่พอเผลอไผลไปโอ้โหเค็มกินไม่ไหวเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่นะคะ เราจะผัดพริกแกงให้แห้งเลยนะคะ เพราะว่า อันนี้ก็คือเป็นผัดพริกแกงราดข้าวเลยนะคะ ถ้ามีผักเราก็จะใส่ผักอันนี้คือไม่มีอะไรเลยนะคะเพราะในตู้เย็นก็ไม่มีอะไรเก็บมาไว้เลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็ใส่ตัดไปนิดนึงนะคะแทนชูรสนะคะ เพื่อให้รสกลมกล่อมขึ้น เดี๋ยวก็รอให้ พริกแกงนะคะแห้งนิดนึง แล้วเดี๋ยวตักราดข้าวนะคะใบกะเพราก็ไม่มีโหระพาก็ไม่มานะคะ เพราะว่ามืดแล้วนะคะไม่ลงไปเก็บแล้วนะคะกลับขึ้นมาก็อาบน้ำเสร็จก็เลย เสียบข้าวแล้วก็ มาทำผัดพริกแกงนะคะเดี๋ยวราดข้าวก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งมื้อ สำหรับคนที่อยู่คนเดียวนะคะทำอะไรกินก็ได้นะคะไม่ต้องพิถีพิถันนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดพริกแกงหนึ่งจานกับ ผลไม้หนึ่งลูกก็คือกล้วยน้ำว้านะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอาหารมื้อค่ำในยามค่ำคืนนะคะ ที่กลับมาแต่ทำธุระแล้วก็มาทำอาหารกินที่บ้านนะคะ ไม่ได้ใส่ใบกะเพราไม่ได้ใส่พริกอ่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้เก็บขึ้นมานะคะ วันนี้ก็ขอให้มีความสุขนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ